อีกรอบครับอีกรอบกับพี่น้องตัวโกงนะ สายลั่นสายลั่นบอกแล้วตัวโกงลั่นทุกคันนะ เดี๋ยวจัดไปจัดไปดันกันดันกัน โอ้ยาวได้ใจจริงอะ ของพี่ท่านไหน SO ของตัวพี่ตัวโกงฮะ number 567นะ โอ้ ลั่นยาวๆจริงๆครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับคุณพี่ขอบคุณสำหรับสามช่าครับผม